สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ครับเป็นยังไงครับ อยู่บ้าน สบายเลยสิครับ ดูหนังสือกันเพลินเลย นะครับ นะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับโรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะครับ อดทนรออีกนิดหนึ่งนะครับเราต้องต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนสังคมกันนะครับ ในหัวข้อนะครับ สาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะฮะนักเรียนเห็นไหมครับจากในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้สาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงกันทั้งหมดทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคใดก็ตามภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้นะฮะ ซึ่งที่ครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งหกภาคเนี่ย ลักษณะภูมิประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจะนักเรียน ถามว่าจะเหมือนกันนั้น เป็นไปไม่ได้นะฮะ คงจะ ไม่เหมือนกันหมดนะครับ นะทีนี้ต่อไปเราไปดูนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง นะสาเหตุที่เกิดทำให้สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลง นะครับนักเรียนดูในหน้าหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่นะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติแต่ธรรมชาติก็อย่างเช่นไฟป่าดินถล่มสึนามิหรือว่าภูเขาไฟระเบิดนะฮะพูดถึงภูเขาไฟระเบิดนักเรียน ใครที่ดู หรือฟังข่าวนะครับ ที่เกาะสุมาตรา ตอนบนนะฮะ คือทางเหนือของเกาะสุมาตราเมืองอะไร ซินาบงหรืออะไรเนี่ยนะ ก็ตอนนี้ภูเขาไฟก็กำลังปะทุ เท่าควันนะฮะสูงขึ้นไปบนท้องฟ้ากว่า ห้ากิโลเมตรเลยนะนักเรียน ซึ่งตอนนี้ลาวายังไม่ได้ปะทุนะเพียงแต่ปะทุมาเป็นลักษณะของ เท่า ควันนะครับ ต่อไปสาเหตุที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงก็จากมนุษย์นะฮะเมื่อกี้ธรรมชาติทำไปเลย มนุษย์กับธรรมชาติมนุษย์นี่ทำยังไงล่ะ นะก็สร้างพวกมลพิษพวกกลุ่มควันรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรม นะฮะ นี่สร้างเขื่อนนี่ นะฮะ สร้างเขื่อน พอ สร้างเขื่อนปั๊บ มีการกักเก็บน้ำนะฮะ นะส่วนที่กักเก็บน้ำก็จะถูกน้ำท่วม ขังนะฮะเป็นอ่าง เก็บน้ำ ต้นไม้ก็จะถูกท่วม แล้วก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้น ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเช่นทำถนนตัดถนนอะไรพวกนี้ หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆนอกจากนั้นก็จะเป็นการขยายพื้นที่ที่อยู่อาศัยเช่นสร้างหมู่บ้านสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ทีนี้เราจะมาพูดถึงในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เราจะมาพูดถึงการ เปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคต่างๆนะครับ นะเราก็จะเริ่มที่ ภาคเหนือนะครับ ในภาคเหนือเนี่ยเรามา เรียน ทบทวนนิดหนึ่ง ภาคเหนือมีการ ลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร นะ เป็นอย่างไรครับเป็นภูเขาเป็นป่าไม้ภูเขาไม่ใช่ภูเขาน้อยๆนะฮะสลับซับซ้อนไปเรื่อย ระหว่างภูเขาก็จะมีแอ่งที่ราบใช่ไหมครับ นะ ทีนี้ในเมื่อ ภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างนี้เราไปดูที่การเปลี่ยนแปลงนะฮะปัญหา สิ่งแวดล้อมที่มันจะเกิดขึ้นก็คือปัญหาในเรื่องของ การตัดไม้ทำลายป่านักเรียนเห็นไหมครับแผ่นดินถล่ม ไฟป่าหมอกควัน นะฮะ พอเกิดไฟป่า ปัญหาที่จะตามมาก็คือการสูญเสียหน้าดิน นะเกิดดินโคลนถล่มเกิดน้ำท่วมไหลน้ำป่าไหลหลากก็จะทำให้เกิดการชำระ หน้าดินนะฮะ อันนี้ เราก็ไปดูแนวทางแก้ไขนะครับ นะ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในภาคเหนือนั้น อันที่หนึ่งก็มีการป้องกันและควบคุมการตัดไม้ทำลายป่านะครับ สองส่งเสริมการปลูกป่า ขยายพื้นที่ป่าตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์นะฮะ สามป้องกันดินพังทลาย โดยการทำ ในลักษณะขั้นบันได นะฮะ นะครับหรือทำ ป้องกันการ การชะล้างดินการกัดเซาะ โดย ทำเป็นขั้นบันไดนะครับ หรือมีการปลูกพืชคลุมดินพวก หญ้าตระกูลหญ้าแฝกอะไรพวกนี้ ต่อไปทำแนวกันไฟครับเพื่อป้องกันไฟป่าครับ แนวกันไฟก็คืออย่างเช่นในป่าเนี่ยนักเรียน เขาก็จะมีการ ไป ตัดต้นไม้ หรือ จัดการกับพวกใบไม้แห้งๆที่จะติดไฟได้ง่าย ทำเป็นร่องนะฮะร่องกว้างเลยนักเรียน พอไฟมันไหม้มาถึงขอบไฟไม่มีเชื้อที่จะไหม้ต่อแล้วมันก็จะหยุดไหม้ นะ นะครับ อันนั้นเรียกว่าแนวกันไฟ ต่อไป ทำฝายน้ำล้น นะนักเรียนดูในรูปนะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะการทำฝายน้ำล้น นะครับ เห็นไหมครับในรูปนี้นะฮะ เวลาน้ำมันล้นมานะครับมันก็จะลงมานี่นะฮะ ด้านบนก็ยังมีน้ำใช้อยู่ นะฮะ ต่อไปครับ เราไปดูในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้างเรามี มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่านะครับ นะ เราจะเห็นว่าภาคเหนือเนี่ยไอ้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยมักจะธรรมดาก็แห้งแล้งอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งแห้งแล้งหนักเข้าไปอีก นะ สร้างแหล่งเก็บน้ำ นะครับโดยการทำอ่างเก็บน้ำ ตาม หมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวนี้ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะทำอย่างนั้นตามหมู่บ้าน นะครับ หรือว่ามีการขุดลอกแหล่งน้ำเดิม ให้มันกว้างขึ้น ให้มันลึกขึ้น นะครับ ก็จะเก็บน้ำได้มากขึ้น ทีนี้ แก้ปัญหานะฮะเราเรียนแล้วว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น แหล่งน้ำ สำคัญที่สุด นะฮะ ในเมื่อ เป็นดินปนทราย น้ำก็กักเก็บได้ยาก นะครับก็มีการสร้าง อ่างเก็บน้ำโดยใช้ผ้าใบครับผ้าใบผืนใหญ่ๆอย่างหนาๆนะครับเขาเอาไปคุไปรองพื้นน้ำก็ไม่สามารถที่จะซึม ไปได้ นะครับ ก็ป้องสามารถเก็บกักน้ำไว้ได้นะครับ ต่อไปมีการทำฝนเทียมครับ นะฝนเทียม แล้วก็ ระบบชลประทานครับเราทำเป็นท่อ นะฮะ ทำไมทำเป็นท่อนักเรียนเขาบอกว่าป้องกันการซึมของน้ำครับ นะฮะ ต่อไป ปลูกพืชคลุมดินนะฮะอันนี้ก็เป็นการพังทลายเพราะดิน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นดินอะไรฮะนักเรียนดินทรายใช่ไหมฮะ ฉะนั้นก็ต้องมีการปลูกพืชคลุมดิน ให้ดีเชียวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูในภาคกลางบ้าง ในภาคกลางเป็นอย่างไร ภาคกลางเนี่ยโดยปกติแล้วเป็นที่ลุ่ม นะฮะเป็นที่ลุ่ม นะครับ นะ ซึ่งเกิดจาก ตะกอนของน้ำ นะฮะฉะนั้นในภาคกลางเนี่ย พื้นดินจึงมีความอุดมสมบูรณ์นะฮะ จึงก็จึงเกิดมีชุมชนต่างๆมากมายพูดง่ายๆว่ามีคนอาศัยอยู่มากที่สุดในภาคกลาง นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน การปลูกสร้าง นะฮะ และปัญหาที่จะตามมาคืออะไรครับพอถึงในฤดูฝน มีฝนตกมากน้ำไหลหลากมาจากภาคเหนือนะครับ นะก็เกิดน้ำท่วม นะ เกิดน้ำท่วม นะ หรือบางบางทีแห่งก็ ขาดน้ำก็มีนะฮะในตอนกลางนะครับในภาคกลางเนี่ย นะ บางแห่งก็โดนปัญหาในเรื่องของ น้ำทะเล นะอย่างแถบ แถวแถวสมุทรสงครามไอ้สมุทรสาครเนี่ยนะฮะ สมุทรปราการก็จะได้รับ ปัญหา น้ำเค็มนะครับ เพราะว่ามันใกล้ทะเลนะครับ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือการกัดเซาะของฝั่งทะเลชายของน้ำทะเล นะครับ อ่า ก็ทำให้ชายฝั่ง เสียหายนะครับ
ครับเทคโนโลยีเอเชียครับ
ปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำอันนี้ก็คือพวกขยะมูลฝอยนั่นเอง
ปกติเลย
แล้วก็ปัญหาน้ำเสียนะฮะซึ่งเกิดจากอะไรคนอาศัยอยู่มาก
เดี๋ยวจะไปประกาศว่าตอนนี้คือ
นะครับ
เรื่องของสถานการณ์โควิดเรื่อง
และเราจะเห็นได้ว่าในภาคกลางนั้น มักเกิดน้ำท่วมบ่อยๆนะครับ
น่าจะอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ฮะ
สาเหตุมาจากเมื่อกี้นี้บอกว่าสาเหตุจากน้ำ
ใช่
ในภาคเหนือไหลหลากลงมาใช่ไหมฮะ
หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ
อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
ไว้ก่อน
ก็จะเกิดจาก
เดี๋ยวค่อยประกาศผลแน่นอนอีกทีครับผู้ปกครองนะ
การสูบน้ำบาดาลมากเกินไปเขาบอกกรุงเทพเนี่ย พื้นที่ของกรุงเทพ ทรุดลงทุกปีทุกปีครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แต่ต้องเด็กต้องเรียนออนไลน์นะครับต้องเรียนออนไลน์เรียนเรียนทุกวันวันธรรมดามีทุกวันเลยครับผู้ปกครองนะ
นะฮะ ต่อไป เราไปดูแนวทาง นะฮะเมื่อกี้นี้เราพูดกันถึงปัญหาทั่วๆไปทีนี้เราจะมีแนวทางอะไร นะครับในหน้าร้อย เจ็ดสิบเก้านะครับ ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเราดูแนวทางนะครับข้อหนึ่งบอกว่าวางแผนบริหารจัดการระบบส่งน้ำนะฮะ นะครับ ให้เป็นระบบขึ้น นะในภาคกลางเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องน้ำหรอกนะฮะ มีน้อย จะมีปัญหาก็คือเรื่องน้ำเสียนั่นเอง นะครับ แล้วก็ขุดลอกคูคลอง นะครับ นะป้องกันน้ำเค็ม นะครับอันนี้ก็สร้างประตูน้ำขึ้น นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งในข้อที่หกนักเรียนเห็นไหมครับเขาบอกว่าป้องกันน้ำท่วมโอ้โหอันนี้ป้องกัน นักเรียนทราบไหมฮะในกรุงเทพมหานครเรา <coughs> ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เขามีการสร้างเขื่อน กักกันน้ำเลยนะน้ำไม่สามารถเข้าไปได้เลยในพื้นที่ ตอนนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย และข้อที่เจ็ดนะฮะออกมาตรการ นะครับการควบคุมการใช้น้ำบาดาลนะครับ นะอันนี้ก็เป็นการ แนวทางที่จะจัดการ รักษาสิ่งแวดล้อมในภาคกลาง นะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสามภาคครับเราค่อยมาพูดกันในคลิปต่อไปครับสำหรับในคลิปนี้คุณครูก็คงจะต้อง ขอ สวัสดีแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ